อ่ะเดทเดทเล่าต่อซีเดทเดทเล่าต่อซีเดทอ่ะแล้ว
เอาเมื่อกี้คุยไปถึงไหนแล้วนะครับหนูลืม
อันเนี้ย
ทำไมเขาถึงเป็นเจ้านายเดทอะงงทำไมเขาเป็นบอสเดทอะ
เอ้ยเดทเดทไอตัวที่เรากำลังโพยอยู่เนี่ยเดทลืมชื่อมันชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดทอย่าเปลี่ยนเรื่องเดทเดทเดทอย่าเปลี่ยนเรื่องสิ
เดทตอบสิเดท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 ตอบสิเดท
พี่ยามชอบแกล้งเดท
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเดทก็อยู่สภากับแยมอ่ะแต่แยมยังไม่รู้จักคนที่ชื่อพาโบเลยอ่ะ
เดทตอบสิเมื่อกี้ ใช่ไหม
อ๋อพี่พาโบเหรอครับอดีตเขา
แล้วทำไมเขาถึงเป็นเจ้านายเดทเขาถึงเป็นบอสเดทได้ยังไงงงอ่ะในวอไม่เห็นมีชื่อพาโบเลยนะ
คือ อ๋อพี่พาช่วงนี้เขาเขาไม่ได้ค่อยมาทำงานในสภาครับเขาไปดูแลแบบในงานส่วนอื่นอยู่นะฮะ
แต่เท่าที่แยมรู้มาไม่มีรายชื่อพาโบในสภาเลยนะ ทำไมเงียบล่ะทำไมเงียบล่ะอย่าแกล้งหูดับ
เออ
อ๋อ
นะเดทนะ
อ๋อบอสบอสบอสใหญ่จะมีแบบว่ามีมีเสี่ยออสด้วยใช่เหรอแล้วก็มีพี่พาแล้วก็มีพี่กู๊ด
อ่ะเสียออสเสียออสรู้จักแต่ว่าพาโบไม่มีอ่ะไม่มีชื่อในนี้เลยอ่ะ
เออ
มีมีครับมีมีครับแล้วก็มีพี่คนนึงเขายังไม่เข้ามาแต่ว่าแต่ว่า
ใช่ครับมีครับ อ๋อมี
จริงเหรอมาลอนเอ้ยเมมาลอนเมลอน
ใช่ครับมี
ในสภามีชื่อ
มาแล้ว
มีชื่อพาโบด้วยเหรอในสภา
มีครับแล้วก็มีใจรักกับไอยูด้วยครับใจรักกับไอยูเนี่ย
โอ้ โพสเสร็จแล้ว
ไป ล่อนไปเร็วไปเร็วล่อนเร็วเร็วเสร็จยังเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
ล่อนเร็ว เร็วเร็ว
ยังไม่เสร็จเลย
ล่อน เร็วเร็วล่อน
แกล้งเขา เออ แยมเขา เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเหรอครับ
เดทยังไม่ทันพูดถึงชื่อคุณพาโบเลยทำไมเดทผลักลงรถอ่ะ
เรียกไปไหนครับ
เดททำไมเดทผลักลงรถอ่ะเดท
เดนไม่ได้ผลักลงรถเลยครับ
โหพี่อาเนส
อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนนะร่อนถึงไหนนะ
พี่อาเน ส
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อถึง
แต่ว่าแต่ว่าในในสมาชิกของสภายังเห็นมีชื่อนะชื่อเสี่ยออสคุณอะไรนะกู๊ดแล้วก็มีอะไรพี่สะดาวมีไอยูมีใจรักมีจันโจเออแล้วไม่เห็นมีชื่อพาโบเลยนะ
สมา ถึงพูดถึง ใช่ครับ อ่ะคือพ่อของหนูใช่ ใช่ ค่ะพาโบคือ
อ๋อตัวละครลับครับลับลับหน่อย
คือพ่อของใจรักกับไอยูครับเขามีลูกด้วยนะ
อ้าวจริงเหรอแล้วแม่เขาคือใครอ่ะ
จริง
ทำไมเขาขยันอ่ะค่าใช้จ่ายก็เยอะนะหุยอ๋ออายุกับใจรักนี่เป็นลูกของพาโบแล้วแม่เขาคือใครอ่ะร่อนร่อนรู้ไหมอ่ะร่อนทำไมเขาขยันท้องจังเลยอ่ะเดท
เป็น อ๋อบุญธรรมค่ะจริงๆแล้วจะเป็นลูกบุญธรรมกันกันทั้งคู่เลย
อ้าวเหรอ
รับเขารับไอยูมาเป็นลูกบุญธรรมครับแล้วก็
ทำไมเดทรู้เยอะอ่ะทำไมเดทรู้เยอะอ่ะ
หัวแดงๆเขา เดทเดทเป็นแม่เองครับ
เดทแอบชอบแอบชอบพี่พาโบเหรออ๋อเดทเป็นแม่เหรออะไรเดทเป็นอะไรกับพี่พาโบอ่ะเดท
โอเซเลย
เดท
โอ้โห
เดท เมาไม่ขับสิเดทเมาไม่ขับเดท
โอ้โห
เดทใจเย็นสิเดทยังไม่ได้ใส่เสื้อก็อ่ะอันเนี้ยหน้าทิ่มเลยหน้าทิ่มเลยเนี่ยเดทเอ้ยเดทเดทเป็นอะไรอ่ะเดทไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
ทางเลย
เดททำไมเดทรู้เรื่องของพี่พาโบเยอะจังเลยอ่ะเดทแอบชอบเขาเหรอหรือเดทเป็นแฟนเขาหรือเดทเป็นแม่หรือเดทเป็นอะไรอ่ะ
คือเอาไม่ได้ยินเขาเวลาแบบขับรถไวๆอะไรเลย
ก็อยู่ดีรถแรงขึ้นมากเลยอ่ะ
ทำไมเดทขับรถไม่ดีเลยอะเวียนหัวมากเลยอ่ะ
อืมหนูลืมเรื่องเมื่อกี้ไปเลยเขาไปไปถึงไหนแล้ว
เดทอะต่อเร็วต่อตอนนี้เราวางๆเดทเร็วเดท
อันนี้ได้ได้เยอะก่ว่านะคะ
ค่ะ
เดททำไมเงียบไปอ่ะ
อ๋อ
เดทเล่าให้ฟังหน่อยดีเนี่ย
เอมาแล้วครับผม
เพิ่งมาก็ไม่รู้ก็อยากรู้ว่าเห็นชาวบ้านเขาคุยกันอ่ะ
โทษทีโทษที
ชาวบ้านเขาก็ลือกันไปเรื่อยค่ะ
เฮ้ย
เนี่ยจะได้ไปนั่งคุยกับเขาถูกอ่ะ
ถ้าพี่แอมอยากรู้ว่าใครเป็นแม่ของอายุกับใจรักอ่ะก็ลองฟังว่าเขาอะเรียกใครอุ้ยพี่ลูกชิ้นมาพอดีเลยว่าเขาเรียกใครว่าแม่อะ
พี่ลูกชิ้น พี่ลูกชิ้นรู้จักคุณที่ชื่อคุณพาโบไหมอะคะเขาเป็นอะไรกับฮาเดสอะคะ
เอาแล้ว
เอ๊ะนี่ มีคนโซ่อะไรวะ
ดูหน้าหนูนะหนูไม่ได้เลิกลากเลย หนูไม่มีพิรุธเลย
เนี่ยถามฮาเดสละฮาเดสก็ไม่ยอมบอกอ่ะ
หนูไปขอนมก่อน
พี่ลูกชิ้นอย่าเลิกลาก พี่ลูกชิ้น
เลิกลาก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 
อย่าเลิกลาก
ฉัน
เจเจ
ในตา
พยายามเก็บอารมณ์อยู่
เจตือพอจะทราบไหมอะคะ
เออเจ๊ไม่รู้เลยค่ะเจ๊ไม่ค่อยรู้เรื่องในวงการบันเทิง
เนี่ยหนูเพิ่งมาถึงอ่ะหนูก็ไม่รู้เห็นชาวบ้านเขาคุยกันหนูก็อยากรู้บ้างอ่ะแล้วก็เมื่อกี้คุยกันในรถอ่ะเดทก็รู้เรื่องของพี่พาโบเยอะมากอ่ะแล้วพอถามเดทว่าเป็นอะไรเดทก็ไม่ยอมบอกอ่ะ
เจ๊ตัง
เอาไป
ชาวบ้านเขาก็ลือกันไปเรื่อยค่ะ
ชาวบ้านนี่นะ
น่าจะ
เห็นไหมเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยเก็บไว้เป็นความลับเหยียบไว้อะเหยียบไว้เท่ากับกระจายเลยเรื่องเนี้ยไม่มีเงื่อนงำ
เออ
แม่เก็บอาการหน่อย มือมันยกออกไม่ทันหรอกเมื่อกี้ นะมันโยก
หนีหนีแล้วหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษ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 
ลูกชิ้นครับพี่ใจเย็นครับโอ้ โห
พี่แอมเดขอโท
ใจเย็นครับ
ษ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาคืนที่พี่เดททีมตกรถหรือเปล่าครับ
หลุด
<laughs>
หลุด
เดทอ่ะอยู่ดีก็ถีบลงรถอ่ะเดทอ่ะถามนิดถามหน่อยไม่ได้เลยอ่ะเดทอ่ะ
หนูเปอร์ ไม่เราแล้วพี่แอม พี่แอมอยากรู้เรื่องอะไรคะ
ไปะปะไปคุยบนรถกันดีกว่าปะปะ
ได้ค่ะ
ร้อนร้อนขับร้อนขับร้อนขับอ่ะเดทเดทเดทคุยได้แล้วนะเดทอ่ะต่อเร็วต่อ
ค่ะอ้าว
ต่อต่อ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูแวะเติมน้ำมันนะครับ
ได้เลยจ้านานๆเลยจ้า
อันเดี๋ยวนั่งรอในรถได้นะ
ไหนเดทเล่าซิเดทเล่าซิ
อุ้ย พอเข้าพอเข้าปั๊มน้ำมันมันต้องไปเข้าห้องน้ำ
ร้อนเดี๋ยวร้อนรีบขึ้นเลยนะเดี๋ยวเดทแย่งขับ
ใช่แล้วครับน้ำมัน
เรียบร้อยครับ
ทำไมเร็วอ่ะ
แล้วแล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะครับลืมเลยจะเมาเรื่องอะไรกันนะ
ทำไมเดทเร็วจังเลยอ่ะ เออเมาอะไรนะ
โอ้ลืมลืมแล้วเหมือนกันปะ
ว่าเดทอะเดทอะไรนะเดทรู้จักได้ยังไงเดทเป็นอะไรกับพี่พาโบ
อ๋อพี่บาโบเขาเป็นคนดีครับใครๆเขาก็แบบว่ารู้จัก
ทำไมเดทรู้เยอะจังเลยอ่ะถามเมลอนเมลอนยังไม่เยอะเท่าเดทเลยนะ
อุ๊ยเมลอนก็เยอะค่ะเชื่อเชื่อเดสสิ
จริงเหรอ
โอ้
โอ้ยอยู่ดีรถก็ช้าถ้าทางจะมีปัญหาอ่ะเดทเล่าสิเดทเล่าสิเดทเร็วเดท
ร้อนร้อนพี่พาโบเป็นคนยังไงนะ เมลอน
แล้วเดทรู้จักได้ไงอ่ะเดทรู้จักได้ไงอ่ะใครใครรู้จักก่อนอ่ะเมลอนเมลอนกับฮาเดสใคร
อะไรนะครับ อ๋อ
อ๋อ
รู้จักก่อนอ่ะ
ร่อนล่ะร่อนร่อนร่อนจะรู้จักก่อน
เดี๋ยว กลับมาแล้ว ใครไปยังไง
ขายข้าวเป้า
ขายนมก่อนครับ
ไม่มี
หนูว่าหนูว่าแปลกๆค่ะเพราะว่าเรื่องทั้งหมดอ่ะมันมันคนสองคนมันรู้ความรักกันเยอะขนาดนี้หนูว่าแปลก
อะไรนะแล้วแล้วพี่ฮาเดสที่ที่บอกว่าแบบเป็นอะไรกับพี่พาโบนะเป็น
ฮะ
เออเออเออ
เป็นอะไรนะ
เป็นอะไร
เดทว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้เดทบอกอะไร
ไม่ไม่แต่ร่อนรู้จักพี่พาโบก่อนไม่ใช่หรอถ้าแบบจะถามว่าพี่พาโบเป็นคนยังไงต้องถามร่อน
อ่ะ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 งั้นเอาเอาเอาเดทให้จบก่อน
อ๋อแต่ว่าหนูคือเออเออใช่ใช่
อ่ะงั้นงั้นเอาเดทให้จบก่อนแล้วเดทไปเจอเดทไปเจอพี่พาโบได้ไงอ่ะ
อ๋อได้ทำงานสภาค่ะตอนนั้นตอนนั้น
แล้วพี่พาโบก็อยู่สภาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่พาโบเขาก็แบบเล่นเหมือนแบบว่ามีพรรคพวกมีครอบครัวครับแล้วเขาก็จะมาขึ้นแก๊งก็เลยแบบได้แบบเจอแล้วก็พูดคุยกันนิดหน่อย
โอ้ยโอ้ยรถจะเสียรถจะเสียอ๋อ
เสียครับเดี๋ยวขับเร็วเดี๋ยวมันไม่ได้ยินครับ
อ๋อแล้วแล้วเดทเป็นอะไรกับพี่พาโบอะคะ
เออ
อ๋อเออเออเป็นเป็นพี่พาโบกับฮาเดสครับ
อะไรอะอะไรคือพี่พาโบกับฮาเดสอ๋อแล้วแล้วแล้วใจรักกับไอยูก็เป็นลูกฮาเดสด้วยแล้วก็เป็นลูกพี่พาโบด้วยอะเหรอ
ใช่ครับแต่ละเออไอยูเป็นคนเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นลูกของพี่พาโบครับเพราะพี่พาโบรับเลี้ยงแล้วก็เออรับเป็นลูกบุญธรรมใช่ครับแล้วก็ให้ให้เดย์เป็นแม่
ทำไมทำไมลิ้นรัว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 
แล้วก็แล้วแล้วแล้ว <laughs> แล้วใจรักครับใจรักเป็นลูกของเดทที่แบบเดทรับมาเลี้ยงเหมือนกันครับ
โอ้ยทำไมมันซับซ้อนอะ
นิดนึงครับ
เราร่อนอะเราร่อนอะเราร่อนรู้จักพี่พาโบได้ไงอะร่อนอะ
หนูเป็นน้องสาวพี่พาโบครับแล้วหนูก็อยู่แก๊งเดียวกันครับเป็นน้องในแก๊งครับ
ใช่ใช่
อ๋อร่อนเป็นน้องสาวอะอะร่อนก็พอเข้าใจได้นะเราเดทอะ
ลูกคนเดียวกันค่ะ <laughs>
อุ้ยเราไปมีลูกคนเดียวกันได้ไงน่ะ
มีลูกด้วยกันเหรอ
ไม่ไม่มีลูกคนเดียวกันแต่ไม่ได้มีลูกด้วยกันไงมีลูกคนเดียว
เออ ความหมายมันเหมือนกันนะใช่ไหมร่อนความหมายมันเหมือนกันไหมอะร่อน
ก็คือมีลูกด้วยกันนั่นแหละใช่ไหมว่าไหมน่ะ
เออเดทอายุเท่าไหร่อ่ะเนี่ยเดทอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดท
โอ้สภาไกลอยู่ อ่ะเดี๋ยวอายุยี่สิบ
ยี่สิบเดทมีลูกสองแล้วเหรอเดทสุดยอดอ่ะ
อ๋อเป็นลูกบุญธรรมครับอ๋อคนคนรู้ที่รู้จักพี่พาโบดีๆก็มีออโรราด้วยครับมีออโรราที่เป็นช่างครับ
โอ้ยยังไม่ยังไม่รู้จักอ่ะยังไม่สนิทอ่ะเพิ่งเจอเจออวันนี้เองอ่ะอยากรู้จักจากกระเดทมากกว่าเห็นเดทพูดถึงบ่อยอ่ะ
ผู้หญิง อืม
ขาข้าว
เฮ้ยต้องกลับที่สยามเขาต้องเก็บรถที่สยามเท่านั้น
ฮะ อ๋ออ๋อ
อ๋อเออใช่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 เดี๋ยวยาไปออกสยามยามออกสยาม
ใช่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 
เอ๊ะเหมือนโดนขังอยู่ในรถยังไงก็ไม่รู้
ทำไมอะเดทเป็นไรหรือเปล่าทำไมเดทลิ้นลิ้นพันอะลิ้นพันอะเดทอะทำไมเดทเปลี่ยนเรื่องเก่งอะเดทอะเดท
ครับไป
แล้วเดทชอบพี่พาโบเหรอเดท เดทอย่าหูดับสิเดทอย่าหูดับร่อนได้ยินไหมอะร่อน
อุ้ยได้ยินครับแต่พี่ฮาเดสได้ยินเราหรือเปล่าพี่ฮาเดส
เออ ทำไมทำไมเดทหูดับอะเดทเดทอย่ากัดลิ้นนะเดทเดทมีพิรุธ
ไม่ได้นะ
เด
อะ
เดดบินครับเดดบินครับ
เดทมีพิรุธมากเลยอะโหเดทไม่จริงใจเลยอะโหย
เดดเดด ไม่ใช่ครับเดดบิน
งี้พรุ่งนี้จะมาเจอเดทได้ไหมเนี่ย
ฮัลโหล
พรุ่งนี้เจอเดทไม่ได้แน่ๆเลยอะเดท
อ๋อ โหเขาทำเป็นไม่ได้ยินเราแน่ๆเลยอ่ะ
ชัวร์โหเดทไม่จริงใจเลยอะเดทอะ